อ่าแดดออกแล้วพอดี แดดสว่างส่องแสง เรืองรองมายังโลกเราแล้ว เช้าวันอาทิตย์ ที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับ กับแสงแดด กำลังสาดส่องมายังโลกเรานะครับ เพิ่มไออุ่นให้กับ มวลสรรพสัตว์ ในชีวิตบนโลก ได้อบอุ่น โอ้ไม่บดี ได้อุ่นแล้วลูก เจ้าเขา เจ้าเขา อืม เดี๋ยวอุ่นแล้วอุ่นแล้วเดี๋ยวแดดก็ออก แดดก็ออกใจเย็น แดดก็ออกแล้วโอ้ธง ตราพระสัญลักษณ์ สดใสสวยงามนี่ โอ้สวยสวยสวย ประดับไว้ เป็นบุญบารมี ดังใต้ร่มพระบารมีเห็นไหม เห็นไหมเองเห็นไหม ดังใต้ร่มในพระบารมี เป็นบุญบารมีนะลูกเนาะ ติดไว้ ธงตาพระสัญลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่เก้า ที่เราชาวไทย ต่างล้วนเคารพศรัทธา ดังเทพไทยเทวดา สาธุสาธุสาธุ เทพไทยเทวดา ไปทางนี้ไปทางนี้ โอ้แดดสาดส่อง ต้นมะพร้าว สวยงาม สวยงามสวยงาม แดดกำลังโพเพ แดดโพเพ โอ้สวยสวย เดี๋ยวก็อบอุ่นแล้ว เดี๋ยวอบอุ่นแล้วเดี๋ยวอบอุ่นแล้ว แดดสวยงาม อุ่นไหมอุ่นไหม อุ้มเจ้าบัดดี้นะครับ อุ้มเจ้าบัดดี้โอ้หนาวไม่หนาวไออุ่นออกเลย พูดนี่ไออุ่นออกเลยนะครับ ไออุ่นออกจากปากเราเลยเนี่ย เช้าเช้าของ วันอาทิตย์ที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ กับแสงแดดอันอบอุ่นครับ